รีวิว วันพีช ตัวเล็กนะครับผม figure ตัวเล็กของ วันพีช นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะ ก็ไม่ใหม่มากออกมาปีเกือบปีแล้วมั้งนะครับ มันคือของเล่น วันพีช ที่หน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนในซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ เรียงลำดับเหตุการณ์ในอนิเมะอะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้แกะออกมานะครับ โชว์กล่องนี้พิเศษมากเพราะว่าซื้อที่ญี่ปุ่นนะฮะ ซื้อที่ญี่ปุ่น หกร้อย ซื้อที่ไทย ห้าร้อย ไม่รู้จะซื้อแบกมาทำไมจากที่นู่นนะครับ แกะเข้ามาด้านในก็จะเป็นแค่นี้เนาะอุ้ย detail สวยนะ งานดีครับ เพราะว่ามันเป็นของแท้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวแกะมารีวิวให้ดูเลยนะครับ เหมือนว่าตอนนี้จะออกมาประมาณเก้า เก้าเวอร์ชันแล้วนะ คือไอแบบเนี้ยครับผม เขาเรียก One Piece ดับเบิลยู ซี เอฟ Series นะ จำลองฉากในอนิเมะอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ออกมาน่าจะประมาณเกือบ สิบ กล่อง สิบ รุ่นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ สอง นะฮะ นะครับ ใครไปญี่ปุ่นไม่ต้องซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับ รอซื้อตลาดไทยถูกกว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือน background เนาะเป็นฉากหลังที่ด้านหลังเป็นทะเลนะครับ แล้วแชงก็ยืนอยู่กับลูฟี่ อันนี้ไม่เหมือนในซีไอยอันนี้ไม่เหมือนในอนิเมะเท่าไหร่นะ ในอนิเมะเนี่ยเขาจะไม่ได้ยืนเท่ากันเนาะ เออ มันจะเขาจะไม่ได้ยืนแบบยืนระดับเดียวกันน่ะเขาจะยืนอยู่บนบันได ลูฟี่ยืนบนบันได แล้วแชงยืนบน ขั้นบันไดที่ต่ำกว่าแล้วก็ใส่หมวกให้อะไรอย่างงี้ครับผม ตรงนี้ก็จะมีตะปุ่มตะป่ำเนาะ แล้วตรงเท้าลูฟี่ก็จะมีช่องเอาไว้ให้เสียบให้วางนะครับผม เดี๋ยวพามาดู detail เล็กน้อยนะ ผมว่า สมเป็นงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับผม คือเขาผลิต figure ตัวเล็กมานานอ่ะ เออ แน่นอนว่า detail เนี่ยมันจะสวยมากนะ มันจะไม่มีแบบขอบสีลงสีไม่สวยเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมเฮ้ยอยากให้ดูเนี่ยไม่รู้เห็นไหม ความ detail นะ ความแขนแชงไม่มีนะ ใช่ไหม เพราะเหตุการณ์เนี่ยมันคือหลังจากแชงโดนเจ้าทะเลรับประแดกมือข้างซ้ายไปนะครับผม ส่วนลูฟี่ลูฟี่ของเราหน้าตาร้องไห้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแชงจะไปแล้วนะครับ ส่วนลูฟี่ไม่ได้ขึ้นเรือ ไม่ได้ขึ้นเรือของผมแดงนะครับผม ไม่ได้เป็นสมาชิกโจรสลัดนะ ก็เลยร้องไห้แงๆแล้วบอกว่า เดี๋ยวฉันจะตามไป อุ้ยถ้าดูดีๆเนี่ยใต้ตาลูฟี่เนี่ยมีรอยมีรอยแผลแล้วนะ ก็วางเลยครับ วางเลย ลูฟี่อยู่ตรงนี้นะครับ วางลงไป อ่า วางได้พอดีเลยนะ คือถ้าคนดูชอบคลิปรีวิวของกระจุกกระจิกแบบนี้นะฮะ ก็บอกกันได้นะ เพราะว่ามันไม่แพงนะ ผมสามารถเดือนหนึ่งทำได้หลายคลิป <laughs> โอเคไหม แชงก็ใส่ลงไปครับ เฮ้ยสี สีถลอกปะ เอาแล้วเจอแล้ว ใช่นะครับ สีไม่สวยนะครับ สีเขาเรียกว่าอะไร สีมันเกินอ่ะ เออ เห็นจุดๆนี่ไหมครับผม โอ้เพิ่งชมไปนะฮะ ก็ ผิดพลาดเล็กน้อยไม่เป็นไร คือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรกับ เอ่อ สีแค่นี้นะ ซึ่งพอใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเขาจะมีที่ตั้งมาให้เนาะ เนี่ย เขาจะเป็นเหมือนที่ตั้งนะ เอาไว้ค้ำยันไม่ให้ figure เราล้มนะครับผม ตำแหน่งก็จะมีสองที่เนาะ เห็นเห็นเห็นที่ตั้งไอ้ตรงนี้ไหมเอ่อที่ตั้งของลูฟี่นะครับ ของแชงก็มีเหมือนกันนะโอ้เรียบร้อยครับ ไม้เท้าอยู่ด้านหลังเนาะ ถ้าเราวางหันหน้าก็จะไม่เห็นนะฮะว่ามีอะไรมายันไว้นะครับ สวยเลย ซีนนี้มีทั้งในอนิเมะแล้วก็มีทั้งใน live action ของ Netflix นะครับผมก็เป็นซีน iconic ผมดูซีนนี้ครั้งแรกก็ชอบมากเหมือนกันนะครับ ไปต่อกล่องที่สองเลยนะ กล่องที่สองของเราเป็นหลังจากเหตุการณ์หลังจากเหตุการณ์นี้ แล้วก็อันนี้คือ ผ่านมาฝึกวิชาเรียบร้อยลูฟี่พร้อมที่จะออกทะเลนะครับ พอลูฟี่ออกทะเลเนี่ยเขาก็จะเจอเจ้าทะเลตัวแรกเลย ซึ่งเจ้าทะเลตัวนี้ก็คือเจ้าทะเลที่กัดแขนแชงนะฮะอย่าเรียกกัดเรียกเอาไปทั้งแขน <laughs> ลูฟี่ก็โชว์ skill ว่าโอเคฝึกเสร็จแล้ว เจ้าทะเลแค่นี้เราต่อยตายสบายบลือนะครับผมโอเค มาดูกันเลยนะครับไอ้กล่องนี้ซื้อที่ไทยนะห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ซึ่งเอ่อจริงๆ ถ้าใครรู้แหล่งในไทยเนี่ยผมว่า ซื้อในซื้อในไทยนี่แหละเออญี่ปุ่นเราไม่รู้แหล่งอ่ะเราก็จะต้องซื้อในราคาห้างใช่ไหมเออมันก็จะแพงกว่าอะไรเงี้ยครับ ซื้อออนไลน์แบบกล่องนี้ก็จะถูกกว่า ช่านะฮะ กล่องสวยนะ ผมชอบมากเลยอะกล่องแบบอยากให้ดู detail นิดนึงนะ บนกล่องเนี่ยก็เป็น One Piece ดับเบิลยู ซี เอฟ โลโก้ One Piece ใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนฟิล์มอ่ะเหมือนภาพฟิล์ม ภาพเรื่องราวอะไรเงี้ยเหมือนภาพฟิล์มของไอ้พุดดิ้งอ่ะเออ ให้แสดงว่าแบบนี้เป็นของเล่นที่จะลำดับเหตุการณ์สำคัญสำคัญในอนิเมะอุ้ย อุ้ยอันนี้แกะมาแล้วเป็นตัวงี้เลยเหรอไม่กะให้ทำคลิปประกอบหน่อยเหรอ <laughs> เนี่ยคือมันมาอย่างนี้เลย แกะมา ฟึบหลังด้านล่างแบบนี้ แกะมานึกว่าต้องประกอบ แกะมาเป็นตัวเลย โอ้โห จบการคนทำคอนเทนต์นะครับอุ้ยมามาเป็น มาเป็นแท่นอย่างนี้เลยนะ unexpected มากนะครับแอนแอนโอเคอุ้ยตรงนี้แหลมนะ เอขอบขอบน้ำอันเนี้ยแหลมเลยนะครับ เพราะว่าถุง ถุงที่ห่อมาก็คือโดนจิ้ม โดนอีขอบน้ำเนี่ยจิ้มเป็นรูพุนเลยมาดู detail กันนะครับ มีเรือที่ลูฟี่เอ่อพายออกทะเลน่าจะเป็นเรือพายเนาะไม่มีไม่มีมอเตอร์ ไม่มีไม้แจวนะครับ แล้วก็ใช้หมัดยางยืดใส่เจ้าทะเลนะครับ ฟันเจ้าทะเลก็แหลมอยู่นะ แต่สำหรับแฟนวันพีชที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับผมมีเกมทายวันพีชมาเล่นกับคนดูให้คนดูตอบนะครับ ปกติผมจะทายวันพีชใน YouTube Short ใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้ผมจะคิดโจทย์แล้วก็มาเล่นกับคนดูให้คนดูเม้นตอบ เดี๋ยวผมจะพูดคุณสมบัติของตัวละครตัวนี้ สิบ อย่างนะครับผม ซึ่ง สิบ คุณสมบัตินี้ตรงกับตัวละครตัวไหนตัวนั้นแหละคือคำตอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวละครตัวนี้เป็นโจรสลัด ตัวละครตัวนี้ไม่กินผลปีศาจตัวละครนี้ใช้ดาบ ตัวละครนี้ค่าหัวเกินพันล้านคำตอบก็คือโซโลนั่นเองนะฮะ อะไรประมาณนี้ซึ่งมาเดี๋ยวผมจะเล่นกับคนดูนะฮะ ให้คนดู คอมเมนต์ตอบผมจะพูดเลยนะ มี สิบ คุณสมบัตินะครับผมเยอะมากนะ ต้องตอบถูกแล้วนะแฟนวันพีซนะครับผม ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียสนะขำๆโอเคไหมข้อหนึ่งครับ ตัวละครตัวนี้เป็นโจรสลัดครับ ตัวละครตัวนี้กินผลปีศาจครับผม ข้อ สาม ตัวละครตัวนี้ครับ กินผลปีศาจสายพารามีเซียนะครับผม สายพารามีเซียคือที่มันไม่ใช่เป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลาวาอะไรพวกนั้นอ่ะ ยังมีหลายคนแยกไม่ออกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปซีเรียสนะครับ แยกไม่ออกก็ไม่จำเป็นกับชีวิตนะครับ สี่ครับ ตัวนี้ใช้อาวุธด้วยนะครับ ห้าครับ ตัวละครตัวนี้ครับ เคยเป็นสมาชิกกลุ่มโจรสลัดมากกว่าหนึ่งกลุ่ม เฮ้ย ข้อนี้สำคัญนะ มากกว่าหนึ่งกลุ่มนะครับ หกครับ ตัวละครตัวนี้ไม่เคยต่อสู้กับลูฟี่ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยสู้กับลูฟี่ด้วย เจ็ด ตัวละครตัวนี้เป็นกัปตันครับผม คาปิตัน แปด ตัวละครตัวนี้ไม่เคยดำรงตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผม และข้อเก้าครับ ตัวนี้ค่าหัวเกิน หนึ่งพัน ล้านเบลีครับ แปลว่ามันต้องเก่งมากเลยนะตัวเนี้ย เออ เพราะว่าผลปีศาจก็กินอาวุธก็ใช้ โอ้ มันต้องเก่งอ่ะ ค่าหัวมันเกินพันล้านด้วย และข้อสิบครับ ตัวละครตัวนี้ไม่เคยเจอหน้าโซโลและซันจิครับ คือไม่เคยเจอกันนะแค่นี้ โอเค สิบ คุณสมบัติที่กล่าวมานี้ตรงกับตัวละครตัวไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมเฉลยคลิปที่เกี่ยวกับวันพีชในคลิปหน้านะ แล้วถ้าใครชอบดูรีวิวของเล่นวันพีชกระจุกกระจิกแบบนี้นะครับ หรืออยากดูวันพีชกาชาปองเพิ่มนี่วันพีชกาชาปองที่ผมมีนะฮะ มีเยอะมากเลย ถ้าอยากดูก็มาบอกกันได้นะครับ เพราะว่าของเล่นกระจุกกระจิกวันพีชพวกนี้มันไม่ได้แพงมาก และผมก็ยังมีอีกเยอะอยู่ ถ้าชอบบอกกันเดี๋ยวจะได้ทำบ่อยๆนะครับ ผมชื่อเล้งนะฮะ นี่ช่อง ซีเล้ง CH ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ทั้งอยากล้าน sub ใน YouTube อยากล้านฟอร์ใน TikTok แล้วนะฮะ หรือไม่ก็ฟอร์ ไอ จี มาคุยกันได้ครับ วันนี้ไปแล้วครับ ไปพร้อมกับเจ้าทะเลและแช้งผมแดง บ๊ายบาย